ต้นนับหนึ่งไปด้วยกันนับสองจนถึง10ด้วยกันเราจะไม่ทอดทิ้งกันและจับมือไปด้วยกันกับบริษัทยูมิกรุ๊ปค่ะ ฮัลโหล รอก่อนชุติมาไฟแรงโค้ชก็ต้องหาต่อไป ชุติมาก็ นั่นไง ก็ เสียงก็ไม่ค่อยมีแล้วนะคะนอกจากพูดเก่งแล้วนี่ไง นั่นไง เพลงนี้ให้กำลังใจทุกๆคนใครที่เคยล้มเหลวใครที่เคยผิดหวังมาช่วยร้องเพลงนี้ให้กำลังใจตัว แล้วก็ให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคนนะคะ
หากวันนี้ เรา ล้มลง ยังคงลุกขึ้นได้ไหม ยังคงมีหนทาง
ช่วยร้องเร็ว
จะยังมีสดใส ก้าวไป อย่าหวั่นไหวหวาดกลัว พ้นทุกข์มองมน ผจญความมืดมองมัวไม่กลัว จะฝันถึงวันใหม่
เพลงนี้มาให้ทุกคนนะคะอ้าว พอแล้วพอแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะได้อย่าเอ้ยอย่างเดียวดิรัตนาน ให้ตื่นตัวไง อ้าว
หากวันใดอ่อนแอ ท้อแท้อย่าหวั่นไหว ขอให้ใจ ไม่สิ้นหวัง ปัญหาแม้จะหนัก ก็คงไม่เกินกำลัง
เอาเถอะร้องแล้วเอา
อย่าหยุดยั้งก้าวไป
อ้าวแล้วเราจะตัวเองเอา
โอ้ อย่ายอมแพ้ ยอมแพ้ แม้จะร้องไห้ เธอลุกขึ้นสู้ไป จุดหมายไม่ไกล เกินจริง
สิ่งเดียวค่ะหัวใจเราต้องไม่ยอมแพ้เราต้องลุกขึ้นมาสู้ด้วยกันนะคะจับมือสู้ด้วยกันกับบริษัทยูมิกรุ๊ปค่ะ มาแล้ว เนี่ยเหมือนออกที่คอนเสิร์ตเลยอะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกคนค่ะ เนี่ย อ้าว
หากวันใดอ่อนแอ ท้อแท้อย่าหวั่นไหว ขอให้ใจ ไม่สิ้นหวัง ปัญหาแม้จะหนัก ก็คงไม่เกินกำลัง อย่าหยุดยั้งก้าวไป จุดหมายไม่ไกลเกินจริง
มาต่อ นะครับ